นอนแม่งเลยไปลุยลุย
ต้องขับช้าเลยเฮ้ยซ้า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 ยทำไมเห็นปะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ตายแล้ว <laughs> สูตรใหม่เฮ้ยมีอีกมีอีก ไอ้เหี้ยไม่มี hitbox
เฮ้ยแป๊บนึงค้างค้าง
โอ้ไม่
ค้าง
ไอ้เหี้ยกูยิงไปทั้งแม็ก
ทำไมขยับไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
ทำไมขยับรถ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไว้คว้า
ก็คือหกโมงแล้วเหรอพี่
Allied forces attacking Alpha one.
อีเจส
ขี่เจ็ตสกีเขาไปขี่เจ็ตสกี
ไม่ตัดผมอ่ะ
เขาไปช้อปปิ้ง เสื้อผ้าเขาอยู่
เออแต่
ตัวมือ เสื้อนารูโตะ
เป็นเอกลักษณ์ของคาเฟ่
ไหน เพื่ออะไรวะ
เขาขับรถได้อ้วนมันเล่น
ไปนั่งหอมร่มรอลูก
ตอนแรกคือขับไม่ได้เลย
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
เต็มเลยครับ เต็มเลยครับ เอาระเบิดไปแดกเลยครับ
โอ้โหมีรถถังอยู่ในจุดอะเวน
รถถังมัน รถถังเรา
รถถังมัน โอ้ รถแว้นรถแว้น
เฮ้ยเฮ้ย ว่าเพื่อนมึงไม่รอเลย
What ไอ้เชี่ยไม่มี hitbox อีกแล้ววะ โอ้ชิบหายละ
อืม โอ้แม่ปืนใหญ่มาแล้วนี่หว่า มายาม
What
อุ๊ยโดนปืน เหล็กยิงที่โคตรโง่
โอ้โห เอาไม่ได้ดูอีกกู
ไม่ตาย
กูว่ากูมีสิทธิ์ปั้นถึงร้อยได้นะ
นะ
เออ
อะไรถึงร้อยนะ
ร้อยคิวดิตาเนี้ยเอาต้องเอาเอาหน่อยวะ
อ๋อ เฮ้ยโหดจังวะร้อยคิวเลย เห็นเงียบๆคิวอยู่แน่
อืม ตั้งใจเล่น ขอตั้งใจเล่นแป๊บ
เทดาโปรดตั้งใจเล่น
ชิบหายแล้วอันนี้ก็ได้วะ
ใช่แต่ยิงช่วยตลอดไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ โดน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย what
โอ้ยปืน
อ๋อโอเค
เกี่ยวกับเลี้ยงลูกอะ แล้วเข้าใจว่าโกรธเรื่องอะไร
เฮ้ย
เออ
อะไรวะน่ะ
ที่มันโกรธอะคือ ที่ แล้วพี่เข้าใจว่าเขาโกรธเรื่องอะไร เรื่องเนื้อยังไง
ระยะเวลาใกล้กันหมดเลย
ไองานแต่งอะวันนั้นผมอยู่เว้ยพี่พี่เหมือน
โอ้โหไอ้เหี้ย
เรื่องนี้นะ
โอ้โหไม่อยู่กัน
ใช่นี่ เป็น
เลี้ยงลูกอะจำได้เลย ตอนนั้นผมงงเลยพี่ไอ้งานอะไร มันจะต่อยกัน
กูเซ้งงานมึงได้แบบสุดๆแรกตา
Allied troops attacking Bravo two.
เดียวเดินไปอยู่ต่อเลย
What อ๋อ
Allies attempting to seize Bravo two.
อ๋อ
No significant progress to report in the sector. Bravo two is under siege.
เออ ได้แล้วเว้ย กว่าจะได้ เกือบแพ้ไหมเนี่ย
ไม่น่านั่งรถมากับมันเลยวะมันพามาติดเกาะไอ้เหี้ย อยู่เต็มครับมันเต็มเลยครับ
เฮ้ย มาเกิดตรงกูได้นะ
เออ นี่เนี่ย ที่ระเบิดที่กระจายที่รถถังอย่างเงี้ยเรานะ โยนไฟติดอีก ขอโทษเพื่อน
What? โอ้ขอบคุณครับเพื่อน
คนไหนมึงแม่นไปไหนนี่อ่ะ
ไม่เชื่อทำไม เอฟ พี เอส มัน drop จัดเลยวะ <laughs>
อืม
เฮ้ย <laughs> มาจากไหนเนี่ยเรา เฮ้ย เปลี่ยนปืนสิวะ
อุ้ย อืม แตกดีสัตว์อุ้ยผมจะแตก หนึ่งห้า
โอ้โหระเบิดไอ้เหี้ย
อุ้ย
เออมาดิครับขอยาหน่อยหมอ โอ้ยโอ้โห
โอ้ มึงชอบลุมเหรอเหี้ยแต่ตัวมึงสัตว์
<laughs> ชอบหลุมก็มาว่ะ
เย็ดแม่
Is secure.
เอาว่ะได้จุดว่ะ สะใจชิบหาย มาดิ
เหี้ย มีรถถัง อุ้ยเอฟเจปืนตาย หน้าเปลี่ยน
ปืนมันดีดหน่อย
โอ้โห อุ้ยเพื่อนขอโทษ ผมจะไปวางกะมาวางจุดเกิดที่นี่เลยเนี่ยก็ขึ้นไม่ได้ที่ จุดเกิดบนตึกนะ นี่อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ขอโทษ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 
Allied troops engaging at Delta two.
ตรงนี้โอเคไหม
เอ้า what
ผมจุดเกิดให้มาแล้วครับ เฮ้ยพี่กู
โหสวยจูเนียร์
เจอแล้วอุ๊ยเอา
สวยจูเนียร์ กูชุบได้ปะวะโอ้โหผมไม่น่ารอดกลางดงตีน
เฮ้ยไม่ได้วะไม่รอดไม่รอดเยอะ
You got us this far, No Pass. Just a little farther.
เลยพี่ไปคิวเลย ผมวางจุดเกิดตรงนี้
โอ้ยเฮียมันนอนนี่หว่า เออระเบิด
อุ้ย มา หล่นหลังสไลด์อีกแล้ว
โอ้ยโอ้โห
โอ๊ย
สวยแล้วจูเนียร์
ตายแล้วแล้วตัว
เอ้ยกูเก้าเก้าโอ้ขอตัวเดียว
มา มาเออ
เออกูพอใจแล้วโว้ย
Allied forces engaging objective Delta
<laughs> พอละไอ้เหี้ย แล้วแต่พวกมึงเลยจะเล่นอะไรกัน
ไอ้เหี้ยจุดกินฟรีว่ะ
จะแพ้จะชนะ everything
We cannot sustain any more losses.
เหี้ยได้หกคิวอะจุดเดียวเมื่อ
เย
Evacuate the site.
กี้
We've lost.
้ ร้อยคิวครั้งแรกหกคิวอะไรมึงหลุดไปไง
Spectacular.
พอใจแล้วครับวันนี้
เปล่าไอตอนที่ไปช่วยพี่เมื่อกี้ได้หก
Don't be sad. This is just how it works out sometimes.
ตัว ตอนที่ไปหลอย หลัง มันอะ
A good day's work, but I'm not one to brag.
เอ อมันต้องลอยหลังเกมเนี้ย
เออจริง
ต้องใส่ลอย
แม่งสะใจชิบหายเวลาไปหลอยได้หลาย
อืมจริงแม่งโคตรมันอะเวลาลอยหลังได้สะใจจริง
Bad bitch, and she do what I say so. Big forties in a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, not a blueberry.